น้องหายวันไหนครับ
น้อง จะบอกว่า
พี่ทราบทราบวันไหนครับ
จะบอกว่าหายวันไหนนี่มันตอบบ่ได้เนาะ เพราะว่าตอน
ครับ
สองทุ่มวันที่ สิบสี่ น่ะ น้องก็ยังนอนอยู่ที่ห้องอยู่อะค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ ช่วงไหนเนี่ย ตอบบ่ได้ว่าน้องออกจากบ้านตอนไหน บ่แน่อาจจะมาตอนเช้า ตีสี่ ตีห้ากะ เพราะว่า ห้าครึ่งเนี่ยเปิ้นจะเห็นว่ารถมาจอดตรงนี้
ครับ รถจอดตรงนี้
ตรงนี้เลยค่ะ
รถจอดตรงนี้นะครับ
ใช่ค่ะจอดตรงนี้ หันหน้าไปทางนู่นเนาะ
ครับ แล้วตามตามหายังไงบ้างครับ
ก็ตอนเช้าที่มีคนเห็นว่าน้องเอารถมาจอดนี่ประมาณห้า ตีห้ากึ่งเนาะ
ครับ
แล้วแม่ก็บ่จี้ฮู้เรื่องก็นึกว่าลูกไปโรงเรียน
อ๋อ
เสร็จแล้วแม่มาฮู้อีกทีก็คือตอนห้าโมงกึ ห้าโมง ห้าโมงมะแลงแต่ว่าตำรวจเปิ้นโทรไปบอกว่า เอ่อ เจอรถมอไซค์ของน้องวายุจอดที่ใต้สะพานดำ แม่ก็ยังงงว่า เอ๊ะ เปิ้นติดต่อแม่ได้จั่งใด เป็นว่ามีกระเป๋าน้อง
อ๋อ
ใบนี้นะคะ
มีกระเป๋านะครับ
กระเป๋าน้องใบเนี้ย จะอยู่ที่ตะกร้าหน้ารถอยู่ เจ้า ก็เลยติดต่อแม่ได้ถึงฮู้เรื่อง จากนั้นแม่ก็โตยซ้อหาลูกตามบ้านเพื่อน ที่โรงเรียน ติดต่อคุณครูเนาะ
ครับผม
คุณครู คุณครูนิวัฒน์นี่เปิ้นก็พยายามช่วยแม่หมดคืนเลย เมื่อคืนนะ เสาะหาลูก ก็เข้าใจว่า เอ่อ น้องอาจจะไปกับเพื่อน อาจจะเป็นพี่ที่รู้จักในเฟซเนี่ยค่ะ แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นนะคะ
ครับ
แม่ แม่ขอความเห็นใจเนาะ ก็คือเอาน้องมาส่งเต๊อะ
ครับผม
มัน มันไม่ได้เป็นอะไรอย่างที่เลวร้าย
ครับ
แม่ แม่ยินดีเนาะ คือถึงจะเป็นข่าวไปอย่างไปก็บ่ต้องกลัว แม่ไม่ได้เอาเรื่องอะไรอย่าง กลับมาบ้านเต๊อะ แม่เป็นห่วง เจ้า
แล้ววันนี้ที่ทีมบรรดาน้ำมา
ค่ะ
แม่แม่แจ้งหรือว่าใครแจ้งครับ
เอ่อ คือมันเป็นแถมช่องทางนึงเนาะ เพิ่นก็บอกว่า
ครับ
อ่า
คือแม่แม่รู้ไหมครับว่าทีมบรรดาน้ำเขาจะมาวันนี้
ค่ะรู้ค่ะ เพิ่นก็ถามแม่ละว่ามีความประสงค์ไหม แม่ก็มีความประสงค์เพราะว่า
ครับ
หนึ่ง ถ้าที่ตรงนี้อ่ะ มันบ่มีน้ำอ่ะ อันนี้เขาก็เนาะมันมันมันคิดได้หลายมุมแต่ที่แม่เชื่อนี่ก็คือน้องไปกับพี่
ครับผม
หรือว่าคนรู้จัก
ครับ
ในโซเชียล ซึ่งแม่อาจจะไม่รู้จักเปิ้ลจะต้องเป็นคนที่น้องไว้ใจที่สุด
ครับ
น้องถึงไปกับเปิ้ลได้
น้องเป็นคนยังไงบ้างครับ
น้องเป็นคนเรียบร้อยค่ะ เป็นเด็กเรียน เรียนหนังสือเก่ง เป็นที่รักของเพื่อน น้องบ่เคยเกเร
ครับ
น้องยังบ่มีแฟนด้วยซ้ำเนี่ยค่ะ
ครับ
บ่เคยเที่ยวบ่เคยแอวถึงจะไปไหนก็บอกแม่ตลอด แม้กระทั่งไปออกกำลังกาย น้องชอบออกกำลังกาย น้องชอบทำสมาธิ วันนั้นแม่ได้รับโทรศัพท์จากลูกว่าแม่ผมไปออกกำลังกายบ้านกลางเนอะแต่ผมปิกมาได้เพราะว่ามันมืดมันค่ำขับรถกับไม่ตัวฮัดรถใหม่ ก็เลยว่าอันขอนอนบ้านเปื่อนเนี่ยค่ะแม่แม่น้องใช่กำลังฮัดเป็นไม่ตัว
อ๋อ กำลังหัดเป็นใหม่อยู่
ใช่ก็เลยว่า เวลาขับรถจากจากบ้านกลาง มันจะต้องมาตังดอยตี้เนาะไม่ต้องไปยูเทิร์นรถซูเปอร์อะน้องก็กลัว แต่น้องจะเฮือน้องมาญาติอี้น้องใจก็อ่ะแม่ก็แต่ก็เขาก็เนาะมันก็เพื่อแหมหนทางหนึ่งเพื่อความสบายใจตัวเจ้า
ครับ